The trap is sprung.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมาเข้าร่วม challenge ของ Mister Beast
Oh my god!
ไม่เมดเอ้ยไม่ใช่ Mister Beast Oh my gosh ผมเจอคุณเป็นครั้งแรก เดี๋ยวผมจะเข้าร่วม challenge ของคุณ โอ้โห ได้เลยครับ เริ่มจากกดปุ่มตรงนี้ ตรงไหน ตรงนี้ โอเคนะครับ แล้วก็จะกดปุ่มเลย โอ้ สวัสดีนะออกโตปุส วันนี้เราจะมาฟันกับดัก เลือก game mode เลย แน่นอนมีแต่ easy ก็ต้อง easy โอเคโตเหมือนนายเลือก easy mode นายต้องเอาชนะทั้งแปดด่าน และได้รางวัลสุดใหญ่ โอเค เริ่มจาก restart ทุกอย่าง และนี่คือแถบแรก โอ้ ดูเหมือนว่านายติดอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นนายต้องหาทาง ออกไปจากนี่ เริ่มจากพัง พัง โอเคหลังจากนั้นก็ขึ้นแล้วก็เอาไม้แงะวิ่งแงะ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 ก็ว่าอยู่ทำไมแงะยาก เอ้ยโอเคขึ้นไปกัน และจานนี้เราได้มาแล้วหนึ่งแสนบาท โอเค ต่อไปผมจะไปที่ต่อไปนะครับ ยินดีต้อนรับสู่แท็บสอง นายต้องวิ่ง นายต้องวิ่งไปกดปุ่ม และกลับมาประตูนี้ให้ได้จนกว่าประตูมันจะปิด โอเค ตามที่ Mister Beast บอกนะครับ เราเนี่ยก็ต้องไปกดปุ่มหลังจากนั้นก็วิ่งแบบพี่โตเข้าไป โอเค โอ้เกิดอะไรขึ้น โอ้พระเจ้า ดูเหมือนว่าแท็บจะเริ่มทำงานแล้ว โอเคละหนีรอดจากเลเซอร์ให้ได้ เลเซอร์พวกนี้อันตรายมาก โอ้เราต้องหนีรอดจากเลเซอร์นะครับ อืม ชึบนี่ลงไปพี่โตโอ้ชึบโอเค easy เยี่ยมมากจานนี้คุณมีเงินสองแสนบาท และต่อไปก็จะเป็นทางต่อไปนะครับ โอ้โห Mister Beast พูดเหมือนเป็นฐานลูกเสือเลย เริ่มจากหยิบไอ้กระเป๋าตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวหินมันจะเคลื่อนลงมาทับคุณ คุณต้องรีบหนี โอเคครับ ว้าวนี่โอ้พระเจ้าหินก้อนใหญ่มาก แล้วแถมมีอะไรไม่รู้ตกลงมา หินกำลังจะทับเพิ่มช่วยด้วยช่วยด้วย help me ว้าวโอ้โหอะไรกันเนี่ยโอ้พระเจ้าหินมันมาเยอะเกินไป กับดักแค่นี้หมูหมู บ๊ายบายนะไอ้หินงอ เยี่ยมมากตอนนี้คุณมีเงินอยู่หนึ่งแสนบาทและมาดูกันว่าเงินของคุณจะทำได้ไหม ภายในแท็บน่ะ โอเค เราไปกันเลย ตอนนี้ MrBeast ให้เราไปนะครับ นี่จื้อ จื้อ จื้ออุ้ยกระต่ายเฮ้ยไปกระโดด กระโดดเราต้องค่อยๆไปนะครับ เว้อเว้อเว้อ ไปเลยกระต่ายวิ่ง ตรงนี้ไม่มีที่กั้นว้าวโอ้ไม่ดูเหมือนคุณจะแพ้แล้วและคุณจะมาเริ่มใหม่ โอเค MrBeast ยังใจดีให้เราเริ่มใหม่จึ๊บจึ๊บ easy obby หรือเปล่า กระโดด what โอเคกระโดด ให้ช่างนึงมากก่อนตรงนี้เราต้องระวังนะครับปิ้งโอเค กระโดดโอเค ไปเลยนี่แน่ นี่แน่ ต้องชนะเกมของ MrBeast ให้ได้ เอาสวัสดีเพื่อน โอเคตอนนี้เราก็ต้องขึ้นมาตรงนี้นะครับไปกันเลยเว้อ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 โอเคชึบ easy มาก เงียบเงียบโอเค ดูเหมือนว่าผมจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ยุย ฟิวขึ้นให้ได้ตรงนี้ยากเหลือเกินว้าวอืม อืมโอเคตอนนี้เราผ่านมาแล้ว โอ้ยเอียดอืมง่ายมากๆอุ้ยขึ้นไม่ได้อย่า อย่า easy มาก เย้ โอ้ my gosh ดูเหมือนด่านตรงนี้จะยากมากมาก กระโดด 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 โอเคนะครับดูเหมือนผมจะได้แล้ว และเราก็ผ่าน challenge MrBeast ในที่สุด ว้าวไปกันต่อเลย โอเคต่อไปด่านที่ห้า ดูเหมือนอันนี้มันจะยากมากแต่มันง่ายๆนะครับและคุณต้องกดปุ่มตรงนี้ในการไปถึงด่านตรงนู้นนะครับแปะมั่ว เออว่าแต่ทำไงเนี่ย เออ ไงเนี่ย ผมงง พลิกล็อก หนึ่งเจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าเก้า โอเค ทุกคนผมสวิมกลับไม่ได้ อ้าวด้วยจะตายซะแล้ว ต่อไปก็พูเลย เรียบร้อยแล้วไปกันเถอะพลิกล็อก สองสามหนึ่งห้า โอเค easy easy ไปกดไปกดอันเก่าก่อนช่วยด้วยผมติด ติดผมออกไม่ได้ผมติด ผมเตี้ยเกินไป อุ้ยอุ้ย เกมนี้ไม่เหมาะสำหรับ skin เตี้ย reset ตัวแป๊บ อ้าว ไม่ โอ้ my god ตอนนี้นะครับผมแพ้เกมของ MrBeast ฉะนั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เพราะด่านโง่ๆตรงนั้นนะครับเพราะว่ายน้ำไม่ได้เลยก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับถ้าชอบมากๆก็กดให้หมดเลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ Goodbye.